วันนี้มีหลากหลายประเด็นให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ที่ฝนได้มาระลอกถือว่าเป็นฝนฝนสุดท้ายแล้วแหละนะคะเพราะว่าหลายคนหลายพื้นที่เนี่ยโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครพื้นที่ภาคเหนือก็ดีนะคะก็ได้สัมผัสกับลมหนาวบ้างแล้วนะคะวันนี้เราจะมาดูความคืบหน้าเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมกันรวมไปถึงค่ะภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีที่เดินทางไปนะคะที่มาเลเซียด้วยนะคะรวมไปถึงอีกหลายๆกิจกรรมที่วันนี้จะมีให้กับคุณผู้ชมในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะคะพี่บอล
อืม อืม ใช่แล้วครับแน่นอนภารกิจวันนี้นะครับที่หลายๆคนส่งกำลังใจอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชและก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีไปดูภารกิจนะฮะต้องบอกว่าแน่นอนว่าฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา สองถึงสาม วันที่ผ่านมาครับล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรวันนี้ยกเลิกภารกิจในช่วงบ่ายทั้งหมด
อืม
เตรียมบินด่วนนะครับไปที่พื้นที่ที่น้ำท่วมที่ทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับโดยล่าสุดนะครับคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าภายหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเสร็จสิ้นภารกิจครับการประชุมผู้นำไทยมาเลเซียนะครับล่าสุดวันนี้ท่านแจ้งแล้วนะครับว่ายกเลิกภารกิจในช่วงบ่ายทั้งหมดแล้วก็เตรียมที่จะบินไปดูแลพี่น้องที่เดือดร้อนจากอุทกภัยที่ภาคใต้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่าหลังเดินทางกลับถึงประเทศไทยจากการประชุมผู้นำไทยมาเลเซียนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้รับรายงานจากศปช.ถึงสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้โดยเฉพาะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะโดยท่านนายกค่ะสั่งยกเลิกทุกภารกิจช่วงบ่ายวันนี้หลังประชุมครม.เพื่อเดินทางไปจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อประชุมร่วมกับส่วนราชการของกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
อืม อืม ใช่แล้วครับโดยภารกิจหลักๆเลยวันนี้นะครับต้องบอกว่าหลายเรื่องราวครับที่ท่านจะลงไปดูแลนะครับแน่นอนว่าเน้นในเรื่องราวของการแก้ไขข้อติดขัดต่างๆแล้วก็ย้ำเลยผู้ปฏิบัติส่วนหน้านะฮะทำงานตามแผนที่วางไว้ไม่ต้องมาต้อนรับเพราะท่านก็กังวลใจว่าเดี๋ยวจะมีคนมาต้อนรับเยอะอีกแล้วหลายคนก็กำลังเดือดร้อนอยู่จากเรื่องของน้ำท่วมด้วยอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งก็ทางเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยานะคะก็มีทั้งพลเรือนจิตอาสาที่ปฏิบัติงานนะคะเพื่อปรับแผนการช่วยเหลือและฟื้นฟูให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดรวมทั้งจัดสรรงบประมาณในการเยียวยาให้ตรงกับสภาพของปัญหาแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ
ครับ
ทั้งนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ยกเลิกกำหนดการเป็นประธานเปิดงานด้วยนะคะ
อืม
โอ ท็อป City สองพันยี่สิบสี่ และงาน Bangkok Illumination Festival สองพันยี่สิบสี่ นะคะซึ่งจัดขึ้นที่ลานหน้าอาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติกรุงเทพมหานครค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วก็มีประกาศเตือนนะฮะจากทางศปช.ด้วยสำหรับพี่น้องประชาชนนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายอำเภอในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะครับหลายพื้นที่เขาหวั่นกันว่าเรื่องของระดับน้ำด้วยนะฮะอาจจะสูงกว่าปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม พร้อมมีการสั่งการนะฮะให้ศูนย์ศปชส่วนหน้าระดมทุกสภากำลังครับช่วยเหลือพี่น้องที่เดือดร้อนจากอุทกภัยในครั้งนี้และที่สำคัญครับเตรียมตัวพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ท่านก็ได้เตรียมความพร้อมนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ โดยนายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มหรือว่าศปช เปิดเผยว่านายภูมิธรรมเวชยชัย ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะผู้อำนวยการศปชได้สั่งทุกหน่วยงานเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ทั้งที่วันนี้เนี่ยยังมีฝนตกหนักต่อเนื่อง
อืม ครับ
ซึ่งทางด้านของหลากหลายหน่วยงานเลยพี่บอล
ใช่แล้วนะครับทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยรับรายงานว่ายังคงมีน้ำท่วมขังอีกห้าจังหวัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นชุมพรจังหวัดระนองแล้วก็รวมถึงจังหวัดพัทลุงด้วยทั้งนครศรีธรรมราชและก็สุราษฎร์ธานีครับแต่ว่าก็ในช่วงเช้าที่ผ่านมาแนวโน้มก็ถือว่าเป็นข่าวดีนิดนึงคือแนวโน้มระดับน้ำเริ่มลดลงอ่านี่นะฮะและที่สำคัญคือในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชเนี่ยทางศปชเองครับได้มีการสั่งการให้ตรึงกำลังนะครับทั้งเครื่องจักรทั้งบุคลากรเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆแบบเต็มรูปแบบเลยนะฮะโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยมีการคาดการณ์ด้วยว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ยังคงมีฝนตกหนักอยู่นะฮะแล้วก็จะมีมวลน้ำจากเทือกเขาหลวงไหลเข้ามาท่วมในเขตเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชในพื้นที่เศรษฐกิจสี่โซนจำนวนยี่สิบชุมชนนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาของเมื่อวานนี้นะคะ และระดับน้ำเนี่ยก็สูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร ขอให้พี่น้องประชาชนยกของขึ้นสู่ที่สูง
อืม
และย้ายไปอยู่ในที่ปลอดภัยโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางด้วยนะคะทางด้านของผอ.ศปช.ก็สั่งทุกหน่วยค่ะ ระดมสรรพกำลังรับมือกับน้ำท่วมที่จังหวัดนครศรีธรรมราช หลังสทนช.และกรมชลประทานคาดการระดับน้ำจะสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบกับในช่วงของเช้าๆเนี่ยกรมทรัพยากรธรณีรายงานที่บ้านยอดน้ำอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
มีปริมาณฝนเนี่ยสูงสุด ห้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะคะ ชั้นดินอุ้มน้ำไว้มากอาจจะส่งผลให้เกิดดินโคลนถล่มแล้วก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษกี่พื้นที่นะคะพี่บอล
อืม มีพื้นที่ ห้าสิบแปด ตำบล สิบแปด อำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอพรหมคีรีชะอวดลานสกานาบอนสิชนครับอำเภอทุ่งสงท่าสลานะฮะฉวางมีขนอมจุฬาภรณ์นพิตำถ้ำพรรณราครับพิบูลนะครับแล้วก็มีที่ทุ่งใหญ่ด้วยนะครับมีร่อนพิบูลแล้วก็มีบางขันมีช้างกลางมีหัวไซนะครับรวมถึงหลายพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิดด้วยครับ
ใช่ค่ะ ก็หลากหลายพื้นที่เลยนะคะ ก็ทุ่งศาลาฉวางขนอมจุฬาภรณ์นพิตำ
เนี่ยต้องเน้นย้ำคุณผู้ชม
ใช่ไหมคะก็มีหลายพื้นที่เลย
ครับ
แล้วก็มีอาสาสมัครนะคะ
พี่ปูน อืม
อ่า เข้าเครือข่ายเฝ้าระวังเหตุการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่สำคัญต้องป้องกันโรงพยาบาลแล้วก็สถานที่ราชการเพื่อรองรับดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
ทางด้านโฆษกศปชนะครับเน้นย้ำในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนนะฮะโดยวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็จะมีการลงพื้นที่ด้วยนะครับทั้งในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชติดตามสถานการณ์น้ำท่วมครับแล้วก็เร่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตามข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรพร้อมมีการแจ้งเตือนประชาชนรับมือกับฝนตกหนักอีกนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งทั้งชุมพรครับสุราษฎร์ธานีระนองพัทลุงนะครับจังหวัดตรังด้วยแนวฝนเนี่ยจะเคลื่อนลงไปนะฮะในช่วงของจังหวัดยะลาด้วยจังหวัดปัตตานีแล้วก็จังหวัดนราธิวาสด้วยครับ
ซึ่งแนวฝนที่บอกว่าจะเลื่อนลงไปก็คือวันนี้นะคะจะเลื่อนลงไปก็ขอให้เตรียมรับมือสถานการณ์ฝนตกหนักจากนั้นเนี่ยในวันพรุ่งนี้ปริมาณฝนจากภาคใต้ก็จะเริ่มลดลงสำหรับภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยขอให้ประชาชนรักษาสุขภาพเนื่องจากว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงจากความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมทำให้อากาศเย็นลงมีลมแรงด้วยนะคะอุณหภูมิเนี่ยจะลดลง
ครับ
หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะคะส่วนยอดดอยและยอดภูเนี่ยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะ
ครับผมผู้ที่ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็ต้องการความช่วยเหลือนะครับสามารถติดต่อได้ครับคุณผู้ชมครับที่ทั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สี่หมายเลขโทรศัพท์นะฮะศูนย์ เจ็ด ห้า สาม แปด สาม สี่ ศูนย์ ห้าหรือสายด่วนศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยครับหมายเลขสี่ตัวนะฮะหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็สามารถติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารได้จากทางสื่อของกรมประชาสัมพันธ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะฮะสวท เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ครับ
ใช่ค่ะสถานีวิทยุกระจายเสียงในพื้นที่จังหวัดชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่พังงาภูเก็ตสมุยทุ่งสงตะกั่วป่านะคะซึ่งเป็นเครือข่ายของสวทที่อยู่ตามเครือข่ายทั่วทั้งประเทศเลยสามารถรับฟังได้นะคะคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะเพื่อการเรียนรู้แล้วก็เตือนภัยภาคใต้สุราษฎร์ธานีนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังสามารถรับชมได้สวทสงขลาปัตตานียะลาสตูลนราธิวาสเบตงสุไหงโกลกสถานีโทรทัศน์ของ เอ็น บี ที ทู เอช ดี ด้วยนะคะกดเลขสองเลย เอ็น บี ที South นะคะกดเลขเอ่อสิบเอ็ดแล้วก็ Facebook Fanpage นะคะสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้ากรมประชาสัมพันธ์สำนักประชาสัมพันธ์เขตหกนะคะเป็นเอ่อ วี สอง นะคะรวมทั้งประชาสัมพันธ์จังหวัดในพื้นที่ด้วยนะคะ
ครับผมนี่คือการเกาะติดเรื่องของน้ำท่วมอุทกภัยที่เกิดขึ้นนะครับ